วันนี้เธอทำเวลาได้ดีเหมือนเดิมเลยนะ ขอบคุณค่ะคุณครู ช่วงนี้ก็ใกล้จะแข่งแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะแข่งแล้ว ตั้งใจฝึกซ้อมนะ ค่ะ ไปไปนั่งพักค่ะ เช็ดหน้าด้วยค่ะ ตอนนี้มันก็เย็นแล้วนะจ๊ะ ยังจะซ้อมอยู่อีกเหรอ ซ้อมค่ะ เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ ครูแนะนำนะ อย่าซ้อมเกินหลังหกโมงเย็นเถอะ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะกลับค่ะ คุณครูกลับก่อนได้เลยค่ะ ระวังตัวด้วยนะ ค่ะคุณครู เดี๋ยวครูกลับก่อนแล้วครูมีธุระ พวกเธอยังซ้อมอยู่อีกเหรอ ใช่ค่ะ คือหนูใกล้จะแข่งแล้วค่ะ อ๋อ เธอเป็นลูกศิษย์ของคุณครูชลดาเหรอ ค่ะ ที่จริงฉันก็เป็นลูกศิษย์ของครูชลดาเหมือนกัน และฉันก็จะได้ไปแข่งอยู่แล้ว แต่ก่อนวันที่แข่งฉันนั้นเกิดอุบัติเหตุซะก่อน อุบัติเหตุอะไรเหรอคะ ก็หัวฉันนำไปโขกกับขอบขอบสระ แผลเป็นยังไงล่ะคะ ก็เป็นแบบนี้ไง เธอช่วยทำตามความปรารถนาของฉันให้หน่อยนะ อ้ายอยากให้ได้ที่หนึ่งนะ นี่เพื่อน ฉันเจอ ผีอยู่สระว่ายน้ำโรงเรียนเราอ่ะ อ๋อ สงสัยเป็นพี่เขาแน่เลย เธอรู้จักเหรอ ใช่ พี่เขาน่าจะอยากให้เธอทำตามความปรารถนาของพี่เขา สุดท้ายก็คือ อยากจะให้ลูกศิษย์ของครูชลดาได้ที่หนึ่งอ่ะ อืม ฉันจะลองทำดูนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะทำได้ไหม อืม ฉันคิดว่าพี่เขาน่าจะไปสู่สุคติได้นะ ใช่ ฉันจะพยายาม ต้องลองแล้วสินะ คนที่ชนะการแข่งว่ายน้ำได้แก่ เด็กหญิงฟ้านาริดาค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ ฉันพยายามมากแล้วขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ฟ้า ขอบคุณค่ะ ฟ้า พี่ขอบคุณมากเลยนะ พี่คงไปสู่สุคติได้แล้วล่ะ